สวัสดีครับกับผมวิเศษเฟิร์นนะครับผมแล้วก็อยู่กับโบส Steep Family นะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะ
ครับผม
โอเค
ครับผม
มาแบบอะไรโบส
วันนี้อยู่กับ map map อะไรพี่เลือกมาพี่ต้องพี่ต้องเป็นคนบอกไม่ใช่ผมคนบอกเว้ย
นี่แบบอะไร <laughs> ให้อ่านซะหน่อยแหม WALL PROTECTION เออก็คือ
อ่า อ่าก็
เราจะสร้างกำแพงมาเพื่อ
เออวอวอแปลว่าอะไร
ประตูประตูไอ้ไม่ใช่
เอาดีๆความรู้ให้น้องน้อง
เออ wall แปลว่ากำแพง protection ก็คือการปกป้องนั่นเอง
อ่า อ่าที่เขาบอกปกป้องนี่แบบ protection นี่แบบไม่ได้ def เหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ defense นี่ก็คือมันก็เป็นการป้องกันแต่อันนี้ protection ก็คือในการคุ้มกัน
อ่า อ่า ปกปกป้องอ่าคุ้มกัน
คุ้มกันคุ้มกันเออ
อ่าก็ดิฟก็
มันเรียกได้หลายคำอ่ะ
อ่าก็มีสองอย่างนะครับผมอะไรบ้างพี่
มี protect มี defense แล้วก็มี
อ่า
cover ด้วย cover ก็คือ
อ่า cover นี่แบบต้องตามจิ๊ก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  cover
เออต้องตามเอออะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็คือแบบติดตามแบบตามแบบตามอ่ะก็คือตามอ่ะนั่นแหละเออช่างมันเถอะผมว่าทุก
escort ด้วย
ผมว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจความหมายเว้ยนะโอเค
เออเข้าใจ
มา
มี escort ด้วยอีกคำ
แบบ อ่าโอเคเริ่มกันไหมแบบนี้ผมก็ไม่มี
เริ่มเลย
texture pack นะครับผม
เริ่มไงวะ
นี่ไงไงกดปุ่ม
อ่ะ
เขาบอกว่าให้เวลา
โอเคสองนาที
สองนาทีนะผมในการสร้างกำแพงนี้แต่แบบแม่งโคตรมืดเลยนะเว้ย
มันต้องเป็น map มืดอยู่แล้วอ่ะ
โอเคมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ก็นี่คือกำแพงใช่ไหม
เออกำแพงกำแพง
ปกป้องใช่ไหม ก็คือพี่เฟิร์สทำ
ก็ใช่
ทำทางเดียวพี่เฟิร์ส
เปิดฝาไม่ได้วะ
มันจะมีทรายให้เราเรียบร้อยไงพี่เห็นไหมเนาะ
ไหนวะทราย
นี่ผมได้ทรายมาแล้วนี่ไงผมได้ทรายมา
ไม่มี
อ่าเนี่ย
พี่พี่ไม่ได้วะ
เนี่ยเราปกป้องแล้วพี่นี่ก็ริมนี้มันเป็นริมที่แบบเราเข้าไม่ได้
เออ
โอเค
อ่าไปข้างหน้าด้วยไปข้างหน้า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 
ข้างหน้าด้วยเหรอเอาสองชั้นใช่ไหมแต่ทรายจะไม่พอนะพี่
เออ ไม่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 เอาสามชั้นเลยสามชั้นเลย
นี่อย่างนี้ไง
เออเอออย่างนั้นอ่ะเออ
นี่ บอกไม่พอโอเคหมด
ไม่พอ โอเค
โอ้โหทุบคือทุบ
เรามีธนูแล้วก็มีขวาน
ผมมีขวานอย่างเดียว
เหรอ
อุ้ย map มันมืดมากเลยครับทุกคนโอเคผมปรับ
มันต้องมืดอยู่แล้วอ่ะ
ผมปรับสุดเลยแล้วกัน มา
หนึ่งนาทีเจอกัน
ซอมบี้จะออกมาจากฝั่งนั้นนะครับผมก็คือผมเนี่ยมีแค่เนี่ยพี่เฟิร์สผมอยากได้ธนูมากเลยโยนให้มันจะหายปะ
กลัวหายวะ
ไหนลองดิพี่ลองดิลองดิ
อ่ะโยน
อ่ะไหนอ่ะ
หาย
ไม่เหลือแต่ขวานแล้วชิบหาย
นั่นไง กูว่าแล้วแม่งหาย
ต้องรอหมดเว็บนี้แน่นอนเลยถึงของจะเด้งมาใหม่พี่
อ๋อถ้าเกิด เราจะต้องสิบคอย เราต้องเอาสิบคอยมาแลก
อ่า โอเคสิบคอยในการเปิดของโอเค
เปิดกล่อง
ครับผม
แม่งให้กูโยนธนูหายเลยนี่เว็บหนึ่งมาแล้วเว้ย
มา
มันคือธนู knockback นะเว้ยอันเนี้ยตะเกีย
เออบางระจันบางว่ามี skeleton ด้วยบางระจันโอ้ยธนูขึ้นอยู่อยู่ทุกวันเพ็ญเดือนสิบสองเอออืม
เออบางละจัน
เอ้ย
เฮ้ยคิดว่า
อืม อืม
เออโอเค
ได้หนึ่ง coin แล้ว อืมยากเหมือนกันอ่ะอืมอืม อืมเออขวานมันกันเหมือนดาบไม่ได้ด้วย อู้แล้วโดนทุกนัดโดนทุกนัดโดนนี่ขวานนี่ขวานธรรมดาเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
อือ
เอ้ยเอ้ย
อือ อือ
เอ้ย
อือเออบ้าได้สี่โอ้โห หายไปแล้ว อืม
เอา creeper ก่อนเอา
อืม
creeper ก่อน
เออ creeper นี่คือคือตัวทำลาย
นั่นแหละ
ทำลายทีมเขาเลยนะครับเออ
ใช่ เฮ้ย
เออ
ตายสิเออนั่นแหละ
เออเออ
มีตัวตามมีตัวตาม
อืม
เออ
อืมเฟิร์สได้หก
เรียบร้อย
coin ตอนนี้ เดี๋ยวถ้าสิบ coin เราต้องไปเปิดของกันก่อน เอาแล้วครับผม
ยัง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 ไม่หมดยังไม่หมด
อืมอืม
เออ
เขาก็มีทั้งหมดห้าสิบเว็บนะครับผม นี่ยังไม่ถึงกำแพงนะจริงๆอ่ะเล่นหลายคนได้นะครับผม อืม อุ้ย
รู้สึก
อุ้ย
เอ้ยไม่ใช่ห้า wave ไม่ห้าสิบ wave
ห้าเว็บเหรอ
ห้า wave
ต่อต่อ map นะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเอ้ยถอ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 ย
อืม โอเค
อึ๊บ อึ๊บ
ได้มาถึงกำแพงเรา เออ
เฮ้ย นี่นี่ไง
เออ
ตัวธนูตัวธนูโอเคถึงแล้ว
อืม
อืม
โอ้โหตัวพวกเรา what the fuck
<laughs>
โอ้โหแต่ละคน
เต็มเลย
what the heck it is
กระทั่ง ธนูปักปักหัวเข่าอะ
นี่ไม่หัวเข่าแล้วพี่นี่ทั้งตัว
นี่แม่งทั้งตัวละ
ได้อะไรมาสิบคอยไม่เห็นได้เลย
อ้าว นี่ไงดาบดาบไง
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สได้ดาบ แต่ผมไม่ได้อะไรเลยสิบ
เออได้ดาบ
coin what the hell
มันสุ่มแบบกาชาเว้ย
โอ้โหสุ่มแบบกาชา what the fuck โอเค
<laughs> เฮ้ยแล้วมีกล่องไหม
ไม่มีไม่มีก็คือได้แค่ดาบมา
อ๋อไม่มีตายอีกใช่ไหม
เออ
โอเค มาอันนี้คือคอลอสเซียม
ผมนี่โคตรดวงซวยเลย
คามอน
Come on baby come on come on
อีคืออีคืออ่ะ
ไม่
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ฟันกันนะพี่บ้าง
เอ้ยนี่นี่นี่ขวาที่ข้างหนึ่ง
ธนู
ข้างหนึ่งเขาถือดาบ
เฮ้ยอย่าให้ระเบิดอย่าให้
นี่
creeper ระเบิดนะพี่ มันทำลายทรัพยากรเรา
ให้มันระเบิดตอนนี้เลย
อย่าให้มันระเบิดพี่อย่าให้มันระเบิดขอร้อง
นี่
เราไม่ได้แต้มพี่เฟิร์ส
ร้อย
พี่เฟิร์สคิดอะไรเราไม่ได้แต้มนะเว้ย
เอาเหรอ
Nope. เออ
เอาจริงเด็ด
จริง
ไม่บอก
เราเสียเว็บฟรีๆเลยพี่เห็นไหม
come on เอ๊ะ
โอ้ดูส โอ้เอออืม อืมอืมแมงมุมตาย
เออ เวน
นี่แบบเลือดเราเด้งเต็มตลอดเลยนะเนี่ยโคตรดี
ดีมากหรอกแต่ว่าการที่สู้อะไรเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ต้องเด้งขึ้นเยอะๆแหละ
อ่า
อันนี้มันเป็นโหมด adventure อ่ะ ดี
เฟิร์สเดี๋ยวผมต้องผมว่าจะผมต้องไปซื้อของละ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจะจะถอยหลังกันเนี่ยถอยหลังอ้อมถอยหลังอ้อมถอยหลังอ้อมเออ
วนวนวน
วนมาพี่เทียนพรรษาไปผมไปซื้อของก่อนจัดไปครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผมซื้อ
โอ้ยเฮ้ยแม่งระเบิดแม่งระเบิด
อ้าไม่ได้อะไรอีกแล้วได้ดาบมาแล้วบางระจันบางระจันบางระจันคืนอยู่อยู่ทุกวันเป็นเดือนสิบสองพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเก็บหมดพี่เฟิร์สเก็บหมดว่ะโอ้โห
เก็บหมดแล้ว
รอบนี้สอยรู้ว่าธนูนี่ เต็มตัว
<laughs> <laughs> ดูตาดูเนี่ย
ทำตัว ธนูปัก
<laughs> แม่งเต็มตัวเลย
ธนูปักยันเกงในอะพี่
ปักซะกางเกงในเลยแบบ
มา รีบมา
โอ้โห ถ้ากูเอาไปขายเป็นไร่เป็นโลนี่สงสัย
เดี๋ยวโหแบบ
รวยไปแล้ว
รวยใช่พี่มาเฮ้ยอีกนานไหมเฮ้ย
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
พี่เฟิร์สไม่มีตังค์ซื้อของเหรอ
ไม่มี
มันจะมาเยอะกว่าเดิมมันนะผมว่า
เยอะเยอะเยอะ
อย่าให้มันเข้าเส้นกำแพงก็ได้ใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ซอมบี้พวกนี้มันมีสัญชาตญาณคือมันต้องวิ่งตามพวกเราไงเออนั่นแหละเออมันก็เลยคือข้อเสียเปรียบของซอมบี้ซอมบี้
ถูกต้อง ใช่
is real มาเลย come on dude
กดกันยังไงวะ
come on dude
กดกันยังไงวะไอเวฟมาไอเวฟมาไม่ใช่ใช่ไหม อุ้ย
โอ้มีระเบิดด้วย โอ้โหแต้มเราหายหมดเลยพี่
เดี๋ยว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 นะมี ที เอ็น ที ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ เออ เออ เออ
อืม เออ สะบัดเมาส์ยิงสะบัดเมาส์ยิง
ผมนี่ธนูเราเราพลาดมากอย่าอย่าระเบิดอย่าระเบิด
เทียนเทียน
อย่าระเบิด
เทียนที่
รอผีออกมารอผีออกมา
นั่นไง
หายหมดเลยชิบหายละ
ตัวอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย
อืมเป็นครั้งแรกที่ได้ยิงได้ ฆ่า skeleton แบบชุดไม่นี่เฮ้ยเฮ้ยทีทีมาทีทีมา
เฮ้ย เฮ้ย เออ ที เอ็น ที ที ที
โอเค
กันกัน ที เอ็น ที ไว้
โอ้โหอู้ระเบิดหมดเลย creeper
อุ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ฮะ creeper ทำไมถึงทำกับ เขาได้โอเคโอ้ค
โอเคเรียบื
อแบบ
ได้มายี่สิบแปดเหรียญ
ผมได้มาสิบเจ็ดเหรียญโอเคครับผม โอเคผมซื้อละ กาชาขึ้นข้างบนบับ ได้เลยวะ
เค ได้ slime block
ผมโอ้ได้ได้ธนู
เออได้ธนูเหมือนกัน จัดไป slime block
อ้าวมา
นะฮะ มีทางเข้าก่อน
สลามมีตัวหนึบเลยพี่ เอออย่างนั้นแหละพี่เฟิร์สถูกต้องการวางบล็อกถูกต้องนั่นแหละวางข้างบน
นั่นแหละ
แต่ว่าอีกชั้นนึง
มันมีตัวรอดเข้าไปข้างในข้างล่างได้นะเว้ย
เออตัวเล็กตัวเล็กไง
เออตัวเล็ก
การการการกำแพงวอมาเรีย ตรงนี้ไม่ต้องการตรงนี้ไม่ต้องการหรอกตรงนี้ไม่ต้องการตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องการไม่ต้องการ เออการข้างในการข้างในแทน วางข้างในแทนนี่วางในนี้พี่ในฐานแล้วเนี่ย เออเออนี่ไง
ตรงไหนวะ
นี่ไง
นี่เลยอะ
เออไม่ใช่พี่เฟิร์สวางตรงนี้
อ๋อโอเค
เฮ้ยมันมาแล้วระเบิดพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
สกัดระเบิดไว้ เฮ้ย creeper มัน
ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ซอมบี้เด็ก
เดี๋ยว ทำไมมันเริ่มเริ่มเข้าพี่เฟิร์สถอยหลังมาลูก พี่เฟิร์สมันไม่สนมันไม่สนพวกเราแล้ว เอาออกมากำแพงจะพังแล้ว ชิบหายละชิบหายละ พี่เฟิร์สเราเดินข้างในพี่เฟิร์สเราเดินไปได้เฟิร์สไม่งั้นกำแพงพังแน่
เออโอเค
บุกกำแพงที่สร้างมาพังเร็วมากครับ
มันต้อง knockback อ่ะ เออ
แต้มหายหมด ชอบยิงใช่ไหม ชอบชอบยิงชอบยิงชอบยิงใช่ไหมฮะ
ตายละ เออเฮ้ยเฮ้ยธนูธนู
โอ้ตายเลย
หายโอ้ skeleton ดำว่ะ
เดี๋ยวขาเกี่ยวตันฮะ
ก็ตายเหรอ
ไม่ผมตายตัวนึงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่เฟิร์สสลาดชีพเป็นส้นตีนมาก
มันต้องทำอ่ะ ไม่ทำแม่งก็โอ้
กำแพง กำแพงพังโอ้บอมาเรียวของข้าโอเค เปิดของมา
เออ เออ
ได้ดาบว่ะแต่รอบนี้เป็นดาบ diamond ว่ะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ
ดาบ diamond ก็ ไม่ค่อยไหวมั้ง
พี่ดาบ diamond เลยนะโอ้กำแพงวอลมาเรียพวกเราพังครับ
ได้แล้ววะ เชี่ยไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวผมไปพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สรีบออกไปสกัดรีบออกไปสกัดก่อนก่อนที่มันจะมาพอมาปั๊บมันจะมาพังกำแพง
ได้ obsidian ว่ะ
ดีดีงามดีงามไอ้ผมได้ obsidian เหมือนกันพี่เฟิร์ส
โอเคเอาละเอามาเอามาเลย จัดไป
เอาหนาเอาหนาเอาหนาเน้นหนาพี่เฟิร์สไปพี่เฟิร์สไปก่อนเร็วก่อนที่มันจะมาไปไปรอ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 มันตรงนู้นไปรอมันตรงนู้น
เฮ้ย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  ที เอ็น ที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 
โอ้โหตายเลยพี่เฟิร์ส
ตายเลยว่ะ แม่งเอ้ย
คือแบบให้คุณถึงขนาดไหนคุณก็ตายอ่ะ
แม่งเยอะอ่ะ เฮ้ยมันมี skeleton เกาะด้วยว่ะ
ชุดเพชร ชุดเพชร อย่าระเบิด
นั่นเนี่ยนั่นนะ
โอ้พี่เลือดผมเจเลตไม่ทันอ่ะพี่เฟิร์ส
ต้องเอา creeper แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ใส่ชุดเพชรโอ้โห
โอ้โหอือหืออือหืออือหือ รอบนี้ช่วงกอบโกยช่วงกอบโกยช่วงกอบช่วงกอบโกยช่วงกอบโกยช่วงกอบโกยช่วง
ระวังตูม
ตายแล้วพี่ พี่เฟิร์สถอยหลังมาลึกกันไปแล้ว โอ้โหวัวมาเรียวัวมาเรียตีตีตียัง
ไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
ตียังตียัง โอ้เหนื่อยปวดนิ้ว
ใช้นิ้วเยอะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห
ผมไล่ฆ่า skeleton ทิ้งก่อนดีกว่า
นี่มันยังใจดีให้ไฟเรามาเนี่ย
เออ ผมไม่ได้ธนูไฟว่ะ
ให้กันไม่ได้ด้วยโอ้โหโคตรเซ็ง ชุดเพชรตายโอเค
โอเคหมด
โอเค
โอ้ปวดนิ้วเลยครับผมไปซื้อของจังหวะเนี้ยได้เวลาซื้อของต้องซื้ออ่ะคือแบบแม่งจำเป็นมากอ่ะพี่เพราะแบบยิ่งเว็บหนักขึ้นมันยิ่งแบบชุดมันยิ่งโหดเว้ย
เยอะขึ้นเออ
โอเคได้บล็อกไม้ครับ
บอกไม้นะโอเค
โอเคผมเปิดผมเปิดไปสองบล็อกครับพี่ได้ธนูว่ะธนูไฟแน่นอนรอบนี้โอเค
กูได้อะไรพวกเนี้ย ได้ snow อ่ะ
อีเฟิร์สสามสิบวิ snowball เหรอ
ได้ obsidian กับ snow อ่ะ
บล็อกบล็อก snow ป่ะที่แบบเอาไว้ให้มันหิมะยิงซอมบี้อะไรเงี้ย พวกพวกตัวหิมะพยายามพี่เฟิร์สถ้ากำแพงเราใหญ่มันช่วยเราเราได้วะ
ใช่ ช่วยอะไรไม่ได้หรอก โอเค
พี่เฟิร์สเร็วมันจะมาแล้วพี่เฟิร์สเร็ว wave ที่หกแล้ว โอ้โหมาถึงก็ยิงเลยเหรออือ
เฮ้ย ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที โอ้โหแล้วดูมันดูดูมันวิ่งดิ
มันพุ่งแบบ ยิงเป็นปืนกลเลย
เฮ้ย
หมดโอ้โหยิงเป็นปืนกลเลยผมมาตอนนี้พี่เฟิร์ส
ยัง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  เออ แม่งมีธนูวะ
โอ้ skeleton ขี่ธนูเอาแล้วชิบหายแล้ว จริงๆพวกผมไม่ฟันแล้วนะพวกผมแบบยิงอย่างเดียวตอนนี้รู้สึกว่ายิงมันแรงกว่า
ดาบหัก
พี่เฟิร์สถอยหลังมา
ถอยอยู่ถอยอยู่
ไม่ไหวแล้วเว้ย ฟันละไม่ไหวแล้ว
ยิงอยู่เนี่ย
โอเคหายไปเยอะ
รวด
คือตอนนี้มีระเบิดต้องฆ่าคือแบบไม่ไหวเยอะเกิน
อืม
โอ้โห
ไม่น่าเลย
เยอะจะไปเยอะๆยังไงแล้วพี่ดาบโอ้โหได้ดาบเหล็กมาเอามาทำพี่เหรอครับ
<laughs> ไม่รู้สิ
หมดแล้วเหรอ
หมดยังวะ
ยังเลยพี่มันยังไม่หมดทั้งหมดมันจะขึ้นว่าคอมพีช
น่ะข้างบนตัวสองตัวนู่นน่ะ
นะพี่ โอ้โห คือแบบ บนมันก็ไต่เนาะ
ปีนขึ้นไป
เย่เดี๋ยวตียาจะเซเย่
ได้แล้ววะ ไม่ได้ speedy ด่ะโอ้โห บอส
ครับพี่
พี่เป็น The Flash
ใช่เหรอเดี๋ยวพี่เร็วสามสิบวิสามสิบวิ
ถือดาบ speedy สองอันมาทำไมวะ
เหมือนกันเลยพี่ดาบแม่งแบบให้ซ้ำ
ไปเป็นคิริโตะเว้ย
ดาบคู่นะ
นี่บอสแวว
นี่ผมผมเนี่ย shotgun
นี่
wave ที่เจ็ด
เดือนที่เจ็ดแล้ว
อืม อยากฆ่า skeleton ก่อนที่หายเลย โอ้โห
โอ้ยเชีย
Creeper Tower Creeper Tower
เอ
What the hell
อ มาแล้ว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  Creeper Tower เลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
นั่นไง
หูเลือดสามหัวใจ
บอส คือถ้ามีตัวระเบิดให้มันระเบิดทิ้งเลยดีกว่า
เออ
มันไม่จำเป็นแล้วเนี่ย
จำเป็น
เฮ้ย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 เชีย
เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิดเออ
โอ้ย้
โอ ยหมดเกลี้ยงเลย
ตายหา
บีอตายฮะกับบีอตายมูโอเคหมดแบบที่สอง
โอเค Creeper Tower เฮ้ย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 
ให้ Creeper Tower มันระเบิดไปเลยพี่
โอ้โหเหลือสามหัวใจ
Creeper
โหดไปไหนวะเนี่ย
ระเบิดแรงมาก
Creeper Tower นี่แม่ง ไม่รู้จะระเบิดยังไงแล้ว
ตายเหอะตายเหอะนะขอร้อง
ปึ๊บ เปิดตอนในโหมดแล้วเนี่ย
สไนโหมด เดี๋ยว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 
คือคือเมาส์มันมีตอนในโหมดเว้ยปรับ ดี พี ไอ ต่ำลง เออ
โอ้โห
โอเค
เงินเราได้น้อยมากพี่เฟิร์ส
รอบนี้ได้น้อยอยู่แล้วแหละ ก็ว่าของแค่นี้มันก็โอเคพอแล้วอ่ะ ไม่ได้อะไรวะ
เปิดมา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 ปึ้ง เฮ้ยอะไรวะ
เออ
เอา
ได้ดาบ ได้ดาบหิน
เอา ได้ speed เหรอได้อะไรวะเฮ้ย
ได้ดาบหิน
ไม่บอกไม่บอกเลยว่าเราได้อะไรมาไม่บอกเลยนะครับพี่
ดาบหิน ได้ยินเปล่า
ได้ยินพี่
เออโอเค
มีกี่ wave วะเนี่ย
หรือว่า Discord หลุดอีก
มันมีกี่ wave วะ
เท่าที่อ่านมามันบอกว่ามีแค่ห้า wave
ห้าสิบห้าสิบห้า wave ป่ะพี่
จะสิบ wave มากกว่า
น่าจะห้าสิบห้าที่ผมดูล่าสุดอะ
อ๋ออันนั้นคอลานกัน
เฮ้ยอย่าพึ่งเลยเฮ้ย
วิ่งมาวิ่งมาเอาวิ่งมาวิ่งมา
จะระเบิดขอร้องไม่มีเงินซื้อของชิบหายแล้วกำแพงตกอันตรายแล้วพี่เฟิร์ส เอ้า what เกี้ยง
เฮ้ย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  เฮ้ย สไลด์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 
มันเยอะมากอะคือแบบ
ดูกูหาย โอ้โหบอส
ขอร้องอย่าระเบิดขอร้องอย่าระเบิด
นั่นไง
เงินพวกกูหายอีกแล้ว
อืม
พี่เฟิร์สมาถอยไปพี่เฟิร์สมาถอยไป
อืม อืม เรียบร้อยตาย
มันมาอีกชุดหนึ่งแล้วพี่
ให้แม่งระเบิดไปเถอะ
พี่เฟิร์สวิ่งตามพี่เฟิร์สวิ่งตามผมยิงเองพี่เฟิร์สวิ่งตามโอเคป่ะพี่เฟิร์สวิ่งหนี อย่าสู้นะ ภารกิจพี่เฟิร์สคือวิ่งหนีนะภารกิจพี่เฟิร์สคือวิ่งหนีอย่างเดียวนะอย่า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 ฟันนะพี่
ยิงได้ไหม
อย่ายิงพี่ถ้ายิงมันตก speed จะตกผมยิงเองเออ ถ้าไม่มีถ้าไม่มี creeper ยิงเลย ยิงจังยิงจัง headshot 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 ง้างแรงๆแล้วก็ยิงแรงๆง้างแรงๆแล้วก็ยิงแรงๆง้างแรงๆแล้วก็ยิง
เออ
แล้วก็ยิง
นี่แหละ นี่แหละทีมเวิร์ก
นี่แหละ นี่แหละทีมอืมอืม
นี่แหละเออนั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
อืมอืม
นั่นแหละโอเค wave complete
นี่ เงินเราเหลือด้วยพี่นี่เราต้องทำแบบนี้
โอเคเราได้เราได้วิธีแล้ว ปิดอีนี่ก่อน ปิด auto นี่ก่อน auto jump ก่อน
กำแพงได้สูงส่งครับผมไป หมุน
เปิดกาชา
กาชา
ได้แล้ววะ โหได้บอกทราย
ได้ยินเสียงมาแต่มันไม่มันของไม่เข้าตัวเนี่ย
knockback stick
เปิดมาหลายอันแล้วไม่เคยได้ของเลย
ตกคอร์ส
ไปเฟิร์สลงแผนเดิม
โอเคแผนเดิม ถือดาบมือซ้าย
พี่เฟิร์สฟันไหมผมวิ่งให้
เอาธนูยิงดีกว่า
เดี๋ยวผมวิ่งให้
อืม
ยิงมาลงลงก่อน wave แรกไม่มีปัญหาหรอก wave พวกนั้น ตามมาตามมา come on dude เออ เสียอีกแล้ว คือแบบ speed เราตก
มา พี่รวบแล้ว
slime เดี๋ยวพี่ก่อนผมกิน slime ก่อน
อะ
อ้าว game over
อ้าว
What the hell
อ้าว
โอเค
อ๋อมันมีสลามเข้าไปข้างหลังไงเออห้ามเกินเส้นแดง
เออ คือห้าม monster เข้าเลยเอาง่ายๆ
ถูกต้อง
ถ้า monster เข้าแต่ตัวหนึ่งก็คือแพ้เลยโอเค เราจบกันดีกว่านะผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ครับ subscribe นะผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันของพวกเรานะผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่เฟิร์สด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง
ครับผม
Twitch ของผมด้วยนะครับผม
ผม
ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมก็เราจะจากเข้าชมเพียงนี้ผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวมีแบบอะไรมาเล่นเดี๋ยวก็จะเอามาเล่นให้อีกนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับโยโยโย
กัน และ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม
ซับแนว
ครับแนวผมด้วยโอเคบาย เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบายบุย